เป็น สถุปบ้านนางสุชาดา เป็น สถูปที่ เก็บบรมสารีริกธาตุ ในสถุปบ้านนางสุชาดา สถานที่ สำคัญ อากาศดี10 องศา แต่ว่าก็ยัง เห็น แดด พอที่จะ ได้ความสดชื่น นั่นก็จะเป็นที่เรามองเห็นนะก็เป็นที่ ภูเขาดงกสิริ เป็นสถานที่ บำเพ็ญ ทุกขกิริยา หลังจากที่ พระองค์ได้ บำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วก็ได้มา เดินทางมาประมาณ 5 กิโลได้มา รับ ข้าวมธุปายาสที่ เจดีย์นี้ตรงกลางที่นางสุชาดาไป ถวายข้าวมธุปายาสนะ เพราะว่า บ้านหลังนี้ก็เป็น บ้านของ นางสุชาดา นางสุชาดานั้นอายุ 16 ปีนางก็ได้ไป ปรารถนา ไป เรียกว่าไป ขอพรจาก เทพ ที่ โน่นครับที่เจดีย์ที่เรามองเห็นก็ไป ก็ได้ ขอพร2ประการก็คือให้มีสามีที่มีตระกูลเสมอกัน แล้วก็ให้มีบุตรเป็นผู้ชายเป็นคนแรก เมื่อนางได้ สมปรารถนา นางก็จึงได้ กลับมาที่ ไปบวงสรวง เทวดานะครับ แล้วก็ได้มา ให้คนใช้ไป ปัดกวาด ลานต้นไทรใหญ่ ก็ไปเห็น พระโพธิสัตว์ที่ตอนนั้นพระองค์ก็ได้ มา แล้วก็ นางคนใช้ก็นึกว่าเป็น เทวดาก็จึงได้ มาบอกแก่นางสุชาดาว่าตอนนี้ เทวดารออยู่แล้วขอให้แม่เจ้าเดินทางไป นางสุชาดาก็จึงได้นำข้าวมธุปายาส ได้ถาดทองคำไปแล้วก็ได้ ไป ถวายแก่ พระโพธิสัตว์ นึกว่าเป็นเทวดา พระองค์ก็ว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดา นางก็ว่าถวายพระองค์นั่นแหละ จากนั้นก็ทำให้ นางก็ได้ให้กำลังใจแก่พระโพธิสัตว์ว่า ความปรารถนาของข้าพเจ้าสำเร็จขอความปรารถนาของพระองค์ได้สำเร็จ เมื่อนางได้ให้กำลังใจแก่โพธิสัตว์แล้ว พระองค์ก็จึงได้รับข้าวมธุปายาสแล้วก็ได้ เสวย แล้วก็ได้นำ ถาดไปลอยที่ท่าน้ำ ด้วยความมั่นใจ นี่ก็เป็น ที่หนึ่งที่เราควรที่จะ ไปดูไปเห็นไปเข้าใจว่าสถานที่ หลักฐานในประวัติศาสตร์ในส่วนที่ เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็ยังมีหลักฐานที่ มีใน ที่สมัยครั้งพุทธกาลก็จะเป็นวัดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ ในสมัยต่อมาก็เป็น ที่ มีพระเจ้าโศกมหาราชก็มาปักเสาไว้นะครับแล้วก็ต่อมาก็ มีพระถังซัมจั๋งแล้วก็มี ส่วนที่เราจะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เพื่อมนุษย์โดยแท้